Top Up Tourist ขายอะไร แพลตฟอร์ม ITS ของเราคืออะไร วันนี้เราจะมาขยายความและลงลึกของรายละเอียดกับว่าวันนี้แพลตฟอร์ม ITS ของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วซึ่งวันนี้ก็ซึ่งได้รับเกียรตินะครับจากโค้ชไก่นะครับ ซึ่งเป็นมืออาชีพทางด้านนี้โดยตรงนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญและก็ train ทีมงานนะครับในบริษัทนะครับของ Top Up Tourist เรานะครับ ในหัวข้อเรื่องการลงทะเบียนร้านค้า หรือตัวแพลตฟอร์มตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสโชคดีของท่านของเราทุกคนที่วันนี้ท่านได้สละเวลามานะครับ มาขยายความบรรยายให้เราได้รับรู้ว่าวันนี้แพลตฟอร์ม ITS ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็วันนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ซึ่งวันนี้พี่ไก่เองก็ได้ทำภารกิจจากเมืองเหนือมาท่านเพิ่งถึงบริษัทที่คฤหาสน์มิลเลียแนร์คลับของเราเนี่ยนะครับ มาถึงเมื่อคืนนี้เองนะครับ แล้วก็วันนี้ท่านได้อยู่ที่บริษัทแล้วนะครับ ก็อยากให้เชิญทุกท่านได้ครับ เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ข้อมูลดีๆ จากโค้ชไก่นะครับ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับโค้ชไก่ของเราเลยครับ สวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมธีรยุทธ์นิลพานิชหรือโค้ชไก่นะครับ วันนี้นะครับเหมือนที่คุณหนึ่งพูดนะครับว่าวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องบริษัท Top Up Tourist Top Up Tourist คืออะไร Top Up Tourist ขายอะไรนะครับ วันนี้อย่างที่เรารู้นะครับ ว่าวันนี้ Top Up Tourist เปิดมาปีนี้เข้าปีที่แปด
ใช่ครับ
ครับ วันนี้เข้าย่างปีที่แปดแล้ว แล้วมันเป็นรูปแบบธุรกิจที่สวนกระแส
อ่าถูกถูกใช่เลยครับ
ในยุคในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพราะเป็นธุรกิจที่ทุกคนใช้นะครับ ในยุคปัจจุบันนี้หลาย ๆ คนหันมาใช้แอปพลิเคชันจริงไหม
เยอะมากครับ วันนี้ยกตัวอย่างอย่างช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่รัฐบาลออกมาแอปแอปอะไรเป๋าตุงอ่ะ
ใช่ อ่าใช่คือแอปชิมช็อปใช้
อ่าใช่
วันนี้เราเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมรัฐบาลถึงได้เอารูปแบบของการกรอกครับข้อมูลเป็นอิเล็กทรอนิกส์ออกผ่านโทรศัพท์มือถือ แล้วจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่มี มีมีบทบาทมากขึ้นมันมันหรืออย่างในยุคปัจจุบันเราจะเห็นว่าในช่วง
ใช่ครับ
สามสี่ ปีหลังมาเนี่ยเราจะเห็นว่าธนาคารให้บทบาทความสำคัญในในเรื่องนี้มากขึ้น
จริงครับเพราะว่าวันนี้นะครับ
ครับ
เราสังเกตไหมครับว่าเหมือนที่คุณหนึ่งพูดนะครับ ตอนนี้ธนาคารเริ่มยุบสาขา
ใช่ใช่ครับวันนี้
ครับเริ่มลดปริมาณนะครับ สาขาลงแล้วก็เริ่มลดพนักงานออกไปนะครับ
ใช่ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ วันนี้นะครับ สังคมในยุคปัจจุบันทุกท่านใช้แอปพลิเคชันจริงไหม
จริงครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ทุกท่านไม่เคยหอบเงินขึ้นธนาคาร หรือไม่ต้องไปเบิกตังค์ผ่านธนาคาร
ใช่ใช่ วันนี้
ทุกท่านเลือกใช้ผ่านมือถือ
วันนี้เราเราจะมีอะไรนะสังคมไร้เงินสดแล้ว
ใช่ครับวันนี้
วันนี้มันมันเป็นเพียงย้ายตัวเลขจากบัญชีหนึ่งไปสู่อีกบัญชีหนึ่งเท่านั้นเอง
อ่าเดี๋ยวผมจะขยายความตรงนี้ให้นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำไมถึงลดเยอะมาก และตอนนี้รู้ไหมครับว่าเราฝากเบิกถอนจ่ายได้ที่ไหนรู้ไหมครับ วันนี้ฝากเบิกถอนจ่ายได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้นะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่ครับวันนี้เราจะเห็นบทบาทวันนี้ในเซเว่นเกือบทำอะไรได้ครบทุกอย่างแล้วจริงครับโค้ชไก่
ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นความสะดวกใช่ไหมครับ คือมันเป็นร้านสะดวกซื้อที่ให้อะไรกับท่าน สามารถทำธุรกรรมทางการเงินอะไรหลาย ๆ อย่างได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ วันนี้ว่าไอ้ธนาคารที่นำร่องก็มีสามธนาคารนะครับออมสิน
เช่นอะไรบ้างครับพี่อืมออมสิน
นะครับ กสิกร
กสิกร
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
นะครับ ตอนนี้ที่นำร่องอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นฝากเบิกถอนจ่ายได้ยี่สิบสี่
เพิ่มความสะดวกสบาย
นะครับ นะครับ เพราะเหมือนอย่างที่เรารู้เลยครับ วันนี้แอปพลิเคชันมันมีบทบาท ส่วนหนึ่งที่ทำไมแอปพลิเคชันตัวนี้มันมีบทบาท คือรูปแบบของแอปพลิเคชันธนาคารคือรูปแบบฟินเทคอย่างที่คุณหนึ่งพูดนะครับ
ฟินเทคเป็นไงพี่ขยายความของฟินเทคอีกสักนิดนึงพอสังเขป
นะครับ เทคโนโลยีฟินเทคที่จริงแล้วเทคโนโลยีฟินเทคคือการทำธุรกรรมทางการเงินโดยไร้เงินสด
โอ้
เหมือนที่รูปแบบชิมช็อปใช้ทำไมท่านไม่ได้เงินสด แต่ทำไมท่านได้ตัวเลขในแอปกระเป๋าตังค์
แล้วแต่สามารถใช้ได้จริง
แต่ใช้ได้จริง
อ่านะครับ
เห็นไหมครับ นี่คือรูปแบบเทคโนโลยีฟินเทคนะครับในรูปแบบของแอปพลิเคชันธนาคารคือรูปแบบของเทคโนโลยีฟินเทค
ใช่ครับ
แล้วส่วนหนึ่งทำไมเราถึงพูดถึงเทคโนโลยีฟินเทควันนี้นะครับคุณเพราะว่าแอปพลิเคชันของเราก็เป็นอีกอย่างหนึ่งในรูปแบบของเทคโนโลยีฟินเทคเช่นกัน
ครับเพราะอะไรครับ โอ้มันเป็นอ่าอะไรเทคโนโลยีที่ร่วมกับสมัยกับโลกปัจจุบันกับโลกอนาคตจริงๆ
ใช่ครับ เพราะของเราก็สามารถทำธุรกรรมโดยกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือกระเป๋าเงิน iBox ของเราเนี่ยจ่ายผ่านกระเป๋าเงิน iBox สามารถเติมเงินมือถือได้สามค่าย
อ๋อ
เอ เอส ดีแท็
เอสแอท True สามค่ายยักษ์ใหญ่เป็นสามค่ายสากลในประเทศไทยเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้แล้วสามารถซื้อสินค้าในระบบ
ซึ่งเยอะมากแล้วตอนนี้ก็มีการใช้จ่ายได้จริงแล้วก็เริ่มการเติบโตตามลำดับขั้นจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตามเราเราเราไปอย่างธรรมชาตินะครับ วันนี้เราไม่ได้ก้าวข้ามกระโดด เราเริ่มจาก step จากธรรมชาติ เปลี่ยนรายจ่ายประจำเป็นรายได้ในรูปแบบของ Top Up Tourist คือแอปพลิเคชันของเราคือแพลตฟอร์มตลาดกลาง
อืม
แล้วอยู่ในรูปแบบของเทคโนโลยีฟินเทคด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับ
ใช่
วันนี้ผมจะมาขยายความนะครับ เรื่องระบบ ITS นะครับ หรือ Intelligent Top Up System ตัวนี้ที่เป็นสินค้าของบริษัท Top Up Tourist
อืม
ให้กับทุกคนเข้าใจนะครับ วันนี้นะครับแอปพลิเคชัน ITS ของเราเนี่ยคือแพลตฟอร์มตลาดกลางนะครับถ้าท่านนึกไม่ออกนะครับ ให้ท่านนึกถึง Lazada
อ๋อ Lazada ช็อป
Food Panda
ฟู้ดแพนด้า
Shopee
อ่า
Grab
แกร็บอ่าใช่ใช่แกร็บ
อ่านึกออกไหมครับ
คือคืออ่าต้องต้องงี้เนาะเพราะในเรื่องของเรื่องแพลตฟอร์มอ่ะคนคนไทยเนี่ยจะถือเป็นเรื่องใหม่แต่ถ้าอ่าโค้ชไก่พูดมาแบบเนี้ยเราจะเห็นภาพว่าอ๋อไอ้สิ่งพวกนี้มันอยู่ใกล้ตัวเราแต่เราเราแต่เราแต่เราเราไม่รู้ว่ามันคือธุรกิจแพลตฟอร์มในรูปแบบใหม่แต่ธุรกิจเหล่านั้นอ่ะอ่ามันเป็นเรื่องของการการได้เงินเนี่ยมันตัวอยู่กับจุดที่เจ้าของบริษัทจริงไหมครับ
ใช่ ใช่ครับแต่เราไม่รู้ ใช่ครับ ใช่ครับคือ แอปพลิเคชันทุกตัวนะครับคือลิขสิทธิ์ทางปัญญาครับซึ่งลิขสิทธิ์ทางปัญญาย่อมมีเจ้าของ
ใช่ใช่
คุณหนึ่งเข้าใจไหมเหมือนอาลีบาบาเจ้าของคือใคร
แจ็คหม่า
อ่าก็เป็นนี่ก็คืออีกหนึ่งแพลตฟอร์มตลาดกลาง
อ่ามหาเศรษฐีของจีน ใช่
เขาเป็นแค่แอปพลิเคชันเขามีสินค้าไหม
ไม่มีครับ
อ่าเห็นไหมเขามายกทุเรียนในเมืองไทยเขาได้ปลูกทุเรียนไหม
ไม่ได้ปลูกแต่ยอดขายโอ้โหแบบกระหน่ำเลยอ่ะเยอะมากๆเป็น
แต่ชั่วโมงเดียว ใช่ครับชั่วโมงเดียวสิบล้านนะครับจากการยกทุเรียนแล้วถ่ายรูป คุณดูธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆไม่ต้องปลูกทุเรียนตั้งใจเวลากี่ปีปลูกทุเรียน
อย่างน้อยมีห้าปีนะพี่
ใช่ครับแต่วันนี้แจ็คหม่าต้องปลูกทุเรียนไหมครับ
ต้องปลูกนะมีแค่แอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาเป็นสื่อกลาง
ใช่ครับแล้วก็ย่อยออกมาก็คือในเครือของแจ็คหม่าก็คือ Lazada
เพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่เลยนะครับพี่
นะครับแล้วก็เห็นไหมครับ Lazada ที่เราจับจ่ายใช้สอย ทุกวันนี้มีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างให้เราเลือกมีทุกอย่างที่เราอยากได้
แต่ไม่มี แต่ไม่มีสินค้าของตัวเอง
แต่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองรูปแบบแพลตฟอร์มตลาดกลางคือการทำการตลาดระหว่างผู้ประกอบการกับผู้บริโภค เขาเป็นตัวกลางตัวแปรนะครับรูปแบบแพลตฟอร์มก็เราเหมือนนึกได้ง่ายๆถ้าภาษาบ้านๆก็เหมือนตลาดเนี่ย ผมสร้างตลาดไว้คุณจะอะไรมาขายมาขายสิ
เหมือนว่าอ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับอ่าทางบ้านเนาะคืออย่างวันเนี้ยสมมติอ่าพี่ไก่
ใช่
เป็นนายทุนสร้างตลาดนัดมาสวยๆอย่างพวกผมหรือพวกพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ใช่ครับ
ก็มาเช่าแผงพี่
ใช่ครับ
จ่ายค่าเช่าพี่เป็นรายวันรายเดือนแบบนี้
ใช่ครับ
แบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ อันนี้เราจะได้เข้าใจง่ายๆ
อืมอันนี้คือสื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับแต่ของเรามันมากกว่านั้นเพราะเราซื้อลายเส้น
อืม
เราซื้อลิขสิทธิ์ เราเลยเป็นหุ้นส่วนของตลาดด้วยเราเลยมีผลประโยชน์จากการจับจ่ายใช้สอยในตลาด
ใช่
นั้นด้วยนะครับ
จากจากวอลุ่มการซื้อกินซื้อใช้ของสมาชิก
ใช่ครับ ใช่ครับ แค่เปลี่ยนนะครับแค่เปลี่ยนเปลี่ยนรายจ่าย นะครับจากที่เดิมมาเป็นที่ใหม่แล้วมีรายได้ ครับเพราะแพลตฟอร์มตัวนี้ก็เอารายจ่ายของเราเนี่ยครับมาเป็นกิจวัตรไอ้กิจวัตรประจำวันของเราโทษนะครับกิจวัตรประจำวันมาเป็นกิจการ คุณลองมองหานะครับรูปแบบของธุรกิจในยุคสมัยเนี่ยนะครับมันมีธุรกิจไหนบ้าง ที่เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันมาเป็นกิจการนะแล้วสามารถสร้างรายได้จากกิจวัตรประจำวัน
ท่านท่านทางบ้านพอนึกออกไหมครับแต่ที่เราเห็นกันหลักๆที่เราอย่างที่เราเคยเห็นก็จะเป็นในรูปแบบของ Network
ใช่ใช่
Network อะไรหรือ เอ็ม แอล เอ็ม หรือคือธุรกิจเครือข่ายขายตรงนั่นแหละที่เราแต่ในนั้นเราจะเห็นในเรื่องของเป็นของของแบรนด์สินค้าไป
ครับ ใช่ครับ
แต่ในเรื่องของ Top Up Tourist เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่เป็นนวัตกรรมใหม่ของวงการอุตสาหกรรม เครือข่ายไทยเลยโดยที่เราไม่มีสินค้าแต่เราดำเนินธุรกิจโดยแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
ใช่ครับ
ITS
คือ
Intelligent Top Up System อ่า
คืออย่างนี้ครับคุณหนึ่งคือมันฉีก ฉีกฉีกฉีกกฎทุกฉีกฉีกรูปแบบทุกอย่างนะครับในวงการในวงการเครือข่าย network นะครับ
ฉีกกฎ อ่า ฉีกกฎ เครือข่ายเลย อ่า
เป็นการขายแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันที่ทุกคนใช้ด้วย
อืม
เพราะอะไรครับทุกคนรู้จั Lazada Foodpanda พวกนี้ครับคือแพลตฟอร์มตลาดกลาง
ใช่ใช่
แต่คุณจะได้ได้สินค้าตามที่คุณสั่งซื้อได้สินค้าตามที่คุณชอบแต่คุณไม่ได้ค่าการตลาดกลับคืนจากการจ่าย แต่วันนี้แอปพลิเคชันของเราเมื่อท่านซื้อลิขสิทธิ์แล้วท่านสามารถเปลี่ยนการซื้อการจ่ายของท่านมาเป็นรายได้ด้วย แล้วท่านสามารถนะครับสามารถขายต่อแอปพลิเคชันตรงนี้ให้กับใครก็ได้ มันอยู่ในแผนการตลาดเนาะอันนี้ค่อยให้ทุกท่านไปศึกษาต่อในแผนการตลาดว่ารายได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองจากการขาย
ใช่ อัน ใช่
ครับจากการขายและขยายมันจะมีรายได้อยู่สองข้อนะครับเกิดจากการขายและขยายและสร้าง
ใช่
Big Data แล้วมันมันเป็นอะไรที่สุดยอดกว่านั้นนะครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้เมื่อท่านซื้อลิขสิทธิ์นะครับมันจะมีไซส์ S M L X L ใช่ไหมคุณหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกการซื้อลิขสิทธิ์ของท่านท่านจะมีแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มสามแพลตฟอร์มเจ็ดแพลตฟอร์มสิบห้าแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม
วันนี้ถ้าแต่ละแพลตฟอร์มของท่าน มีการประเมินราคาแล้วสามารถซื้อขายในเหมือนในรูปแบบแบบที่ดิน เรารู้จักไหมครับที่ดิน
มันเป็นอะไรที่ว้าวมากเป็นแหล่งอสังหาเนาะในวงการนี้ที่ดินก็เรียกว่าธุรกิจอสังหาเป็นสินทรัพย์จริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่วันนี้มูลค่าตรงนี้เกิดจากอะไร
มันจะ
มูลค่าตรงนี้เกิดจาก Big Data หรือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านว่า
เกิด
ทรัพยากรมนุษย์ใต้องค์กร
Human Resource
นะครับใช่ครับวันนี้มาสร้างมูลค่าให้กับเราวันนี้เราเพิ่งเริ่มมูลค่าขนาดไม่เยอะ
ใช่ใช่
แต่ถามว่าวันนี้ทุกคนหยุดรายจ่ายได้ไหม
ไม่ได้ครับเช้ามาเราก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวสามมื้อ
แล้วเราเคยคิดนอกกรอบไหมครับว่าวันนี้ถ้าเราหยุดรายจ่ายไม่ได้เราจะทำยังไงให้เปลี่ยนรายจ่าย เป็นรายได้
นั่นน่ะสิครับ
ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณท่านประธานนะครับท่านสารวัตรพยานสารวัตรและท่านรองประธาน นะครับที่ไม่ฝืนธรรมชาติกับมนุษย์ ที่เปลี่ยนรายจ่ายประจำของคุณเป็นรายได้ก็คือแพลตฟอร์ม ITS นะครับ ที่เรารู้จักในบริษัทธรรมตุลิศที่เราได้มา ยืนอยู่ในจุดจุดนี้แล้วเราก็ได้ประสบความสำเร็จจากอะไรครับจากจากการไปชวนคนมาประหยัด เพราะตรงนี้มันเป็นธุรกิจในรูปแบบการ ไม่ฝืนธรรมชาติ เราสามารถเปลี่ยนชีวิตประจำวันของเรามาเป็นกิจการครับ นี่คือแพลตฟอร์มที่มันสุดยอดแล้วก็
ยอดเยี่ยมจริง ต่อจากนี้ไปผมอยากให้ทางโค้ชไก่ ขยายความของ วันนี้ ITS ของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างเป็นสื่อกลางของอะไรแล้ววันนี้
อ่า
สมาชิกที่เข้ามาอยู่ในระบบ ITS แล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะ ยก เวทีนี้ให้กับ ทางโค้ชไก่เลย โอเคนะครับก็งั้นเดี๋ยวจะเชิญทุกท่านนะครับฟังรายละเอียดจากโค้ชไก่เลย
ได้ครับ ได้
โอเคครับ
นะครับวันนี้นะครับ จริงๆแล้วระบบ ITS ของเรานะครับเป็นซอฟต์แวร์ นะครับซอฟต์แวร์ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราแล้วทำให้โทรศัพท์มือถือของเราผลิตเงินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถสร้างรายได้จากอะไรครับ จากการใช้แพลตฟอร์มหรือใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับวันนี้แอปพลิเคชันตัวนี้สิ่งแรกเลยครับที่ท่านซื้อลิขสิทธิ์เข้ามานะครับทำให้โทรศัพท์ของท่านเป็นโทรศัพท์อัจฉริยะ ที่สามารถเติมเงินมือถือได้สามทาง ถ้ามองไม่เห็นภาพนึกถึงตู้บุญเติมนะครับที่อยู่หน้าเซเว่น นะครับท่านพอนึกออกใช่ไหมครับตู้บุญเติมสามารถเติมเงินได้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ของเราโทรศัพท์ก็จะเป็นโทรศัพท์ที่เป็นอัจฉริยะสามารถเติมเงินได้ แต่ท่านก็จะมีคำถามอีกแหละว่าแอปพลิเคชันธนาคารก็เติมได้จริงไหมครับ แต่วันนี้นะครับทุกการเติมในแอปธนาคารท่านเคยได้ค่าการตลาดกลับคืนจากธนาคารหรือไม่ นะครับแต่วันนี้ในแอปพลิเคชันของเราทุกการเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมให้ค่าย เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทูมูฟ ท่านเติมได้หมดนะครับทุกการเติมเปลี่ยนเป็นรายได้นะครับ ไอการเติมเปลี่ยนเป็นรายได้จากเราเติมเองจากเราใช้เองไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันมีอยู่ในแผนการตลาดอยากให้ท่านไปศึกษาเพิ่มเติมในแผนการตลาดนะครับคือ คนอื่นเติมแล้วท่านได้ด้วย คนอื่นเติมเขาได้แล้วเราได้ด้วยดีกว่าไหม วันนี้นั่นแสดงว่าเราชวนคนที่เรารักชวนคนที่เรารู้จักชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้องเข้ามาทุกการจ่ายของเขาเขาได้เราได้ด้วยดีไหมครับวันนี้เป็นอะไรที่ไม่ฝืนธรรมชาติเพราะในระบบของเราตอนนี้ก็มีร้านค้าหรืออะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายอย่างเช่นตัวอย่างร้านอาหารร้านขายข้าวนะครับ ร้านเสริมสวยนะครับพวกกาแฟนะครับพวกร้านกาแฟแล้วก็โรงแรมต่างๆนะครับแล้วก็ประกันชีวิตประกันรถยนต์ หรือข้าวสารหรืออื่นๆอีกมากมายครับนะครับวันนี้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งจำเป็นของท่านไม่ใช่เหรอท่านต้องจ่ายทุกเดือนไม่ใช่เหรอนะครับวันนี้ ตรงนี้นะครับ ที่จะเปลี่ยนรูปของเราในเปลี่ยนที่จ่ายแล้วมีรายได้รูปแบบของเราก็คือเป็นแอปพลิเคชันในการจ่าย จ่ายแล้วมีรายได้ นะครับแล้วขายแอปพลิเคชันตัวนี้ให้กับใครก็ได้จะได้รับตามแผนการตลาดข้อที่หนึ่งข้อที่สองและสิ่งที่มันสุดยอดกว่านั้นนะครับสิ่งจำเป็นของแอปพลิเคชันสิ่งจำเป็นของโทรศัพท์ คุณต้องมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับวันนี้ นะครับเราได้ จับมือกับค่ายดังค่ายหนึ่งนะครับไม่ขอชื่อแล้วกันนะครับค่ายดังค่ายนั้นได้จับเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเราเราเป็น dealer ค่ายดัง ค่ายหนึ่งนะครับวันนี้แล้วเราได้โปรพิเศษ ที่เป็นโปรประหยัดนะครับวันนี้คือโปร เน็ตสี่เมกะบิตความเร็วต่ำสุดนะครับสี่เมกะบิตความเร็วสูงสุดขึ้นอยู่กับโครงข่ายแต่ละพื้นที่ แล้วโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับตกปีละ สองพันเก้าสิบ บาท เฉลี่ยต่อเดือนแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเฉลี่ยต่อวันแล้ววันละหกบาท นะครับวันนี้ที่ ท่านใช้อยู่ท่านใช้อยู่ราคาเท่าไหร่ท่านลองคิดดูนะครับถ้าเหลือวันละหกบาทเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโดยเน็ต unlimit ไม่อั้นสามารถปล่อย hotspot ให้กับใครก็ได้นะครับแล้วก็สามารถโทรไม่อั้นทั้งปีเสียแค่ สองพันเก้าสิบ บาท
เอาโทรศัพท์
อย่านะครับ เปิดดูจากโทรศัพท์ นะครับว่ามีคำถามอะไรบ้างนะครับ แบบนึงนะครับ เดี๋ยวมีคำถาม ผมจะได้ตอบในนี้ให้เลยนะครับ แอปมอง สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ
โอเค
วันนี้ก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นแอปพลิเคชันอย่างนี้ท่านคิดว่าอย่างไงนะครับแล้ว ซิมนะครับวันนี้ซิมของเราเป็นซิมสวัสดิการให้กับสมาชิกขอบอกนะครับเป็นซิมที่เป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกนะครับวันนี้ หลายๆคนนะครับจะตกม้าตายกันตรงนี้ ผมจะให้คำแนะนำนิดนึง นะครับจะให้คำแนะนำนิดนึงว่าหลายๆคนนะครับพอไปชวนปั๊บเพื่อนก็จะบอกว่าอืมเบอร์นี้ฉันใช้มานานแล้ว ฉันใช้ iPhone แต่คำถามทุกคนจะติดอยู่ว่าเมื่อเราถามว่าอยากใช้แพงหรือใช้ถูกทุกคนจะตอบเป็นคำถามเดียวกันเลยว่าอยากใช้ถูกจริงไหมครับแต่หลายๆคนจะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะยึดติดครับเพราะใช้คำว่ายึดติดกับซิมเก่าเบอร์เก่า นะครับ ผมนะครับแชร์ตัวเองนะครับวันนี้ผมมีเบอร์เก่าที่เป็นเบอร์มงคลด้วย แล้วไม่ใช่ค่ายของทู ทูมูฟที่ผมใช้นะครับแต่ว่าเป็นค่าย ดี แท็ก นะครับที่เป็นเบอร์มงคลและเป็นเบอร์เก่าผมแค่ไปลดค่าใช้จ่ายเบอร์เก่ามาเป็นซิมเติมเงินและเก็บรักษาไว้เพื่อรับสาย แต่ผมจะบอกหลายๆคนที่ผมโทรหาว่าวันนี้ผมเอาซิมสวัสดิการของท็อปอัพทูริสเนี่ยมาใช้ในการทำธุรกิจและมาใช้ในการประหยัด เพราะมันเป็นโปรโมชั่นปีต่อปีนะครับ ไอ้เบอร์นี้คุณไม่ต้องเมมก็ได้แต่เบอร์หลักคุณเบอร์หลักของผมอ่ะคุณต้องเก็บไว้นะครับยังไงผมใช้ไปตลอดคือเบอร์หลักเราต้องมีนะครับแต่เบอร์นี้เรามาทำธุรกิจเพื่อลดค่าใช้จ่ายผมจ่ายเดือนละพันสี่ร้อยต่อเดือนนะครับคำถามวันนี้ผมจ่ายเดือนละพันสี่ร้อยต่อเดือน ปีหนึ่งก็ตกประมาณ หมื่นหกพัน นะครับปีหนึ่งก็ตกประมาณ หมื่นหกพัน แต่ปีนี้ผมมาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เหลือแค่ สองพัน กว่าบาทตกลงผมประหยัดไปเท่าไหร่ครับ แต่เบอร์เก่าที่ผมจ่ายพันสี่ก็ยังอยู่นะครับ ผมเก็บไว้เพื่อรับสาย เพราะทุกคนรู้ดีว่าวันนี้นะครับ เบอร์เก่ามันทิ้งไม่ได้เบอร์เก่าหลายๆคนทำธุรกิจมาเป็นสิบปียี่สิบปีคุณจะทิ้งได้ยังไงลูกค้าติดต่อเบอร์นั้นอยู่นะครับแต่วันนี้เพิ่มเติมนะครับถ้าเราอยากประหยัดเราก็แค่ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นนิดเดียวแก้ปัญหาโดยการที่ว่าเอาซิมเก่ามาไว้รับสาย และเอาซิมใหม่กระหน่ำโทรกระหน่ำใช้เน็ตเพราะ สองพันเก้าสิบ บาทลบกับ หนึ่งหมื่นหกพัน ตกลงผมมีรายได้เพิ่มเท่าไหร่ครับต่อปี
หมื่นสี่
คิดง่ายๆครับวันนี้ก็ประมาณ หมื่นสี่พัน นั่นแสดงว่าไม่ใช่ถ้ามันมันไม่มีธุรกิจมาร่วมด้วยแสดงว่าผมประหยัดค่าใช้จ่าย แสดงว่าผมเพิ่มรายได้ต่อปีได้ไหมครับ เห็นไหมครับวันนี้เราสามารถเพิ่มรายได้ต่อปีได้แต่วันนี้อยู่ที่เรามุมมองและวิธีคิดของเรานะครับผมคิดแบบนี้ผมเลยเพิ่มเบอร์ขึ้นมานะครับเพื่อมาประหยัดนะครับผมแค่เพิ่มเบอร์ขึ้นมาเพราะโทรศัพท์อย่างนี้มันก็สามารถใช้ได้สองซิมนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือเป็น Android เดี๋ยวนี้ใช้ได้สองซิมหมดแล้วนะครับให้ท่านลองไปศึกษาข้อมูลดู และวันนี้เมื่อท่านใช้โทรศัพท์ประหยัด แล้วเอากิจวัตรมาเป็นกิจการ ท่านมองดูสิครับแล้วท่านสามารถขายท่านเป็นหุ้นส่วนของบริษัทพระพัฒน์ธุรินแล้วท่านสามารถขายแอปพลิเคชันตัวนี้ให้กับใครก็ได้ ขายปุ๊บก็ได้ตังค์ในรายได้ข้อที่หนึ่งเป็นวินาที ไม่ต้องรอเป็นวันไม่ต้องรอเป็นเดือน ในระหว่างทางที่ท่านขาย รายได้ข้อที่สองก็เกิดเพราะท่านสมัครมาแล้วเมื่อท่านต่อรายงานมันจะมีคะแนนนะครับ มันจะมีคะแนนขึ้นมาให้ในข้อสองมาเก็บให้ไว้กับท่าน ท่านไม่ต้องนั่นก็ได้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกนะครับวันนี้ให้เข้าใจง่ายๆว่ารายได้ข้อที่สองแค่ท่านมีคะแนนซ้ายกับขวา ฝั่งไหนน้อยกว่าคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาเป็นตังค์ให้กับท่าน นี่ในส่วนข้อที่สองนะครับในข้อที่สามก็จะเป็นรายได้เหมือนที่ผมบอกว่าเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันมาเป็นการจับจ่ายใช้สอยนะครับหลังจากเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันเป็นกับการจับจ่ายใช้สอยทุกการจ่ายท่านจะได้คะแนนมาครับคะแนนจะเก็บสะสมไว้สิ้นเดือนแล้วมาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ กลับเป็นตังค์ให้กับท่านอีกอ่ะ ท่านคิดว่าธุรกิจตรงนี้สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
ครับวันนี้ธุรกิจรูปแบบนี้มีหนึ่งเดียวด้วยในประเทศไทยที่จดทะเบียนสคบถูกต้องตามกฎหมายเราได้จดทะเบียนสคบถูกต้องเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับจดทะเบียนในรูปแบบการขายนะครับซอฟต์แวร์เบ็ดเตล็ดหรือแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส หรือ Intelligent Top Up System นั่นแสดงว่าพวกผมไปขายกาแฟไปขาย สินค้าอะไรต่างๆไม่ได้นะครับ เพราะเราจดทะเบียนขายอะไรครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว เราขายซอฟต์แวร์เราขายแอปพลิเคชัน
ซอฟต์แวร์
นะครับแล้วซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันนี้ท่านก็จะตั้งคำถามอีก มันไม่มีสินค้า จริงไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
มันไม่ได้จะไม่มีสินค้าไม่มีอะไรเลยแต่ท่านรู้ไหมครับซอฟต์แวร์ที่เป็นอากาศตัวเนี้ย ท่านลองมองดีๆนะครับเมื่อท่านบอกว่า ถ้าเข้าบริษัทเครือข่ายอื่นมันจะมีสินค้าโน่นนี่นั่นมา
ใช่ใช่
แต่วันนี้ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันเป็นอะไรครับผมบอกแล้วมันเป็นตลาดกลาง ท่านอยากขายอะไรล่ะครับ ท่านสามารถลิมิตและลิขิตชีวิตท่านเองได้เลยท่านอยากขายรถยนต์ท่านเอารถยนต์เข้ามาในระบบ
อืม
สามารถขายได้ท่านอยากขายกาแฟท่านเอากาแฟเข้ามาสู่ระบบสามารถขายได้นะครับท่านอยากได้อะไรท่านเนรมิตเข้ามาได้เลยครับเพราะเราคือแพลตฟอร์มตลาดกลาง ถ้าเรามองทำความเข้าใจง่ายๆก็คือภาษาตลาดเราก็รู้อยู่แล้ว
ไม่มีขีดจำกัด
ใช่ครับตลาดมันมีของขายเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ตลาดกลางตรงนี้ ท่านสามารถนำเข้าได้ด้วยตัวเองด้วย นะครับ สามารถลิขิตและลิมิตชีวิตตัวเองได้โดยการนำสินค้าที่ท่านอยากได้ อยากจะทำการตลาดหรือมีเพื่อนเปิดกิจการอยากจะช่วยเพื่อนเอาสินค้าลงเข้าสู่ระบบ ท่านก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่นำเพื่อนเข้าสู่ระบบโดยที่เพื่อนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของร้านค้า ในรูปแบบนะครับ วันนี้นะครับก็มาบรรยายและทำให้ความเข้าใจคร่าวๆนะครับวันนี้ถ้าท่านสงสัยอะไรก็ให้ ติดต่อครูหนึ่งนะครับเพื่อขอเบอร์โทรผมก็ได้นะครับอยากเข้าใจรายละเอียดในเชิงลึกเดี๋ยวให้ครูหนึ่งติดต่อผมแล้วผมอยากอธิบายให้เข้าใจในทุกเรื่องนะครับวันนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับลองมาศึกษาทำความเข้าใจกับรูปแบบแพลตฟอร์มของบริษัท Top Up Tourist นะครับมันไม่ได้ฝืนธรรมชาติเลยวันนี้แค่มาประหยัดแล้วเปลี่ยนรายจ่ายประจำเป็นรายได้เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้เป็นกิจการแล้วเรามาเจอกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ